สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้แอดกะขิมาตาม แนวทางของน้องญาญ่าโค้งสุดท้ายกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี ถามมาหลายบอกให้ไปตามโค้งสุดท้ายน้องญาญ่า ให้แนวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตอนนี้แอดก็มาหอดมาถึง บ้านน้องญาญ่าเด้อพี่น้องเด้อ ว่าน้องจะให้ตัวใด โค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชมกับว่าเบิ่งกันที่น้องให้ตะตองวด ที่น้องให้ตะตองวดเด้อพี่น้องเด้อ ให้ตองวดนี่ก็มี มาครั้งแรกนี่ก็ให้ สามห้าหกเนาะพี่น้องสามห้าหก มางวดที่สองก็ให้ศูนย์ สองสาม หนึ่งศูนย์ห้าพี่น้อง ส่วนเลขหาสามสามห้าก็เป็นเลขกันเลขอัน หาหนึ่งหนึ่งหาห้างตกไก่พี่น้อง จ่ายครึ่งเนาะพี่น้องเนาะหาศูนย์กับกันหาหนึ่งกับกัน นี่แหละ น้องย่ายาให้ตะตองวดได้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายบอกให้ไปตามไปเน้นไปย้ำให้น้องเน้นย้ำให้แน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาแอดก็มาหอดมาถึงแล้ว อันนี้ที่น้องให้ตองวด เอฟ ซี ก็สิได้เบิ่งได้แย่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดก็มาหอดมาถึงแล้วเอาก็เข้าไปรับไปส้ม ไปเบิ่งไปฟังแนวทางของน้องน้ำกัน ของสุดท้ายแล้วสี่โมงแรงก็รู้ผลเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้าเป็นไงสงกรานต์ม่วนบ่
ก็ม่วนอยู่ผู้ม่วนก็ม่วน
<laughs> ม่วนม่วน
ผู้บ่ม่วนก็บ่ม่วน
เออเออ สงกรานต์แล้วล่ะ
ขนม ก็
โอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ใครอยู่บรรยากาศบ่ปานใดเนาะ
เออวัน
เอาคือ
มื้อ
ฝนสิตก
บ่ได้มานำกันเป็นทีมเป็นจั่งใดคือบ่ได้
บ่บ่รู้อันอัน
วันฝนสิตกนี่
โทรหาก็บ่เห็น
โทรไปสามเที่ยแล้วเพิ่นบ่รับ
ติ
คือจัง
พ่อใหญ่ใจดีก็เลย
เออ
คือจัง ฝนลิ้นๆมาอยู่หน่อยหนึง
โอ้ยลิ้นหน่อยๆนึงปกแป๊กปกแป๊กเมื่อคืนนี่แต่
แต่ว่าลมแรง
มันบ่เคยบินสิ
ว่าลมที่มันแห้งเมื่อคืนนี่
บ่มีหยังได้อยู่นี่พ่อใหญ่
บ่มีดิพี่
โอ้ยอยู่บ้านลมมาสั่นแห้งสั่น
โอ้ยบ่มีบ่มี
ลม
บ้านเขียวหลังคาออก
บัดบ้านหนองหลวงพู้นบัก บักเห็บลง
เออ
อืม อืม
ที่นี่บ่มีมีแต่แดดนี่ล่ะ
แดดอย่างเดียวเมื่อคืนนี่เย็นๆอยู่
อืม
<laughs>
เป็นไดคืออัน ว่าอันไปซื้อตัวใดมื้อนึงอันไปย่ำตัวใด
เอาหมู่มันโทรมาซื้อบ่โทรฝากซื้อซื่อๆ
โอ้ฝากซื้อ
มันซื้อเจ็ดศูนย์ตัวเก่ามันมักตัวเก่าก็เลยซื้อให้มัน
โอ้ซื้อเจ็ดศูนย์
มันบ่เคยซื้อเลขหรอกมันก็เลยซื้อก็เลยซื้อให้มัน
โอ้ยคนบ่เคยเห็นที่มันฉิว คนบ่เคยบ่หยังน่ะมันฉิวอยู่น่ะคนบ่มัก แต่ลอตเตอรี่ก็หลายเด้เจ็ดศูนย์คน
อืม
เลขตัวเก่าคนบ่ซื้อลอตเตอรี่ยังหลายเด้ เห็นคุเจ้ายังอยู่คุเจ้า
อืม
เลขลอตเตอรี่
เจ้ามักตัวใดงวดนี้พ่อใหญ่
หึ
เจ้ามักตัวใดงวดนี้
ซื้อไว้มื้อเช้าไปซื้อตัวนี้ล่ะ
ตัวใดล่ะ
แต่ว่าเอาหาเป็นหลักร้อย ห้าหกสาม
เออ
ตัวนี้ก็ซื้อ
ศูนย์หนึ่งห้า
เออตัวน้องให้นี่ก็ซื้อไว้
มันอ่านไว้อยู่นี่
ฮะ
อ่าน
เลขอันเลขอยู่นี่ เลขอยู่นี่ อัน
เออ
อันหมดนี่
อ่านหมด
ตัวนี้ ตัวนี้เขาตัดเลนเขาซอยเลนกับอันนี่
เออ
สิบห้าอันบ่ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
หาศูนย์ก็อ่าน
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเขาบ่ขายแล้ว
เออ
ตัวนี้ก็นี่ตัวห้าสามสามห้าก็บ่ขายได้อยู่บ้าน
ขายอยู่อยู่นี่บ่อั้น
ลอตเตอรี่ก็บ่มี
ฮะ
บ่อั้นอยู่นี่
อยู่บ้านเป็นเลขกันเลขอัน
หาสามบ่อั้นได้อยู่นี่แต่ว่าก็เป็นบางเจ้าคือว่าหั่นล่ะ
นี่ อันนี้แต่ว่าเอาหาเป็นหลักร้อยซื้อไว้อยู่เอาห้าหกสาม
อืม
กลับกัน คันออกหาหกสามมากก็ รางวัลที่หนึ่งคนแล้วเนาะ <laughs> อืมซื้อลอตเตอรี่
ห้าหก สาม เอาหกห้าสามก็ได้เด้อ
ได้
<laughs>
หกห้าสามก็ได้ เนาะ ได้บอกได้อันแล้วเอา
เดี๋ยวมาถึงมา
เอาอันน้องได้ว่าจะจังใดบ่อันโค้งสุดท้าย
บ่บ่บ่ได้ว่าจั่งใด
บ่บ่เว้าบ่ว่าหยัง
มันก็ตัวเก่ามันล่ะ
ตัวเก่านี่บ่
มันน่ะพ่อใหญ่เขามาก็ให้ตัวเก่า
อืมก็ตัวเก่าสุดนี่ล่ะ
อืม ผู้ใดมาหามันก็มันก็ให้ตัวนี้
บ่เปลี่ยนตัวนี้
อืม
เอาเอาปากกาเอาปากกาแดงให้วงเนี่ยอะมักตัวใด
มักตัวใดบ้องให้พ่อใหญ่แม่ลูก
มักตัวใดล่ะวง
มาก
เน้นๆ
ดูลูก
มากกับมาตัวนี้ด้านี่ตัวนี้
<laughs> มักตัวใดหนูมักในใจหนูมักตัวใดวงให้พ่อใหญ่
เออวงโลด
เลขอยู่นี่
ตัวเขาอันนี้มันวง
อืม
อาจบ่ซื้อแต่ตัวนั้นล่ะตัวกลางอันบ่ซื้อตัวบ่วงนี่บ่ซื้อ
โอ้ย อันนี้ก็ซื้อที่ไว้ซื่อๆ
อืม
ตัวกลางนั่น
ตัวกลางบ่เอา
อืม
มัน
เอาแต่ซุ่มวง
เออ
อย่าว่าสองศูนย์เด้อหังอันนั้น
อืม
เลขสองศูนย์กับกันเด้
วงตัวกลาง
กันเบิด
อืม
อันตัวกลางนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นจับเขียดข้างขากขึ้นมามันตายใส่มือเพิ่นน่ะนะ
เอา เขียนข้างน่ะ
อืม
อุ้ย
มันเต้นมาดีๆยายเต้นเต้นขึ้นมาแล้วมันเขาแล้วมาจับว่าสิมาเบิ่งเลขแล้วคือเอาขึ้นมาแล้วมาตายใส่มือเขาเอา
เอา
บัดนี้เพิ่นนี่หั่นเอาเบิ่งเอาแป้งมาทาบัดแล้วเขียนใส่สมุดไปให้แม่เบิ่งนี่มาให้ข้อยเบิ่งแม่แม่หนูได้นี่ว่าซั่นหนูเห็นเลขว่าซั่น
เอา
เอามาเบิ่งหั่นแม่นศูนย์สองสามก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้สามใบ
โอ้ได้ลอตเตอรี่สามใบพุ่นน่ะ อืม
อยู่ซื่อก็มาตายใส่มือเขาเด้นี่
เอาอันนี้คือเห็นนั่นเอาอยู่ คือเห็นเอาอยู่ศูนย์สอง
บ่ได้ซื้อ
ศูนย์สองสองศูนย์
บ่ได้ซื้อ
แสดงก็ยังตัวเก่าตัวเดิมเนาะบ่เปลี่ยนเนาะ
อืม บ่เปลี่ยนหยัง
เลขบ่เปลี่ยน
ผู้ใดมาก็ให้ตัวนี้ล่ะ
อืมอันพ่อใจดีมากไอ้ตัวนี้
เออ
โอ้เลขบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
ตัวเก่าตัวเดิม
ผู้ใดมาก็ให้เขียนให้ตัวเก่านี่ล่ะ
แสดงว่าน้องบ่เปลี่ยนปูบ่มาบ่มาย่ำบ่ ของปู ปูบ่มาย่ำ
อะไรลูก
เอาเอาสองตัวเน้นๆเข่งๆ
อืม
คุณหันหน้าไป
อือฮึ
นั่งเว้านำพ่อใหญ่ดีๆพุ่น
อืม
ปู่บ่มาย้ำไว้ล่ะ
ฮะ ปูบ่มาย้ำให้สองตัวเน้นๆเข่งๆบ่
ปู่มาบอกอีกบ่
ปู่มาหาอยู่บ่ ฮะ ปู่มาบ่ อืมบ่มา
อืมปูบ่มาเลย
อืมบ่มาอือฮึ
<laughs>
แสดงว่าปูวันไหนที่เดียวก็แล้วเลยเนาะ
เออ ให้ตัวเดียวนี่ล่ะให้ตัวนี้ล่ะ
อืมให้ทีเดียวแล้วเลย แต่ว่าครูเทียแต่ว่าครูเทียว่าปูมาอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่า
งวดนี้ถามก็ว่าบ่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 
อืม
ขนาดแม่ถามก็ว่าบ่
อืมแสดงแบบ แสดง ปูมาทีเดียวก็แล้วเลยเนาะ
ปู่ไปเที่ยวสงกรานต์เนาะ
หมอปูคือสร้างไปเที่ยวสงกรานต์
อืมบ่ทันละมาบ่มีเติมน้ำมันรถ
ครับ
อืม
<laughs> ปูไป
บ่บอกให้ซื้อมันก็มันสิมีเติมมาเนาะ
ปูไปหาเล่นห่วงยางบ่
น้ำมันรถ
<laughs> ลอยน้ำเล่นอยู่ บ่มาเลยงวดนี้ อันกูงวดปูมาหาเนาะ งวดนี้บ่มา คือให้แล้วก็แล้วเลยจะให้แต่ต่องวด ให้ต่องวดก็แล้วเลย ชุดเดียวหางเดียว ตามมันก็จะมันซื้อบ่ได้ มันซื้อบ่ได้แต่ที่แรกๆพุ่น
มันซื้อบ่ได้ดอกข้อยก็บ่ได้ อั้นหมดจ่ายครึ่งบาดนี้ข้อยก็เสียดายเงิน ได้เต็มนี่ก็ใครเราถือก็เลยเนาะ <laughs>
เออ จ่ายครึ่งหมดน่ะอันเลขกันสุดนี่
อืม
สุดล่างนี่ ที่ให้ต่องวดน่ะ อ่าสุดล่าง ห้าหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่ล่ะ
ไปมื้อวานนี่ไปท่องธาตุเขาก็ให้หาหนึ่ง
อืม
ก็บ่ได้
ลอตเตอรี่บ่ต้องไปหาเลย
บ่มีดอก
เอาพี่น้อง น้องก็บ่ได้เปลี่ยนตัวเลขให้ตัวเก่าตัวเดิมให้แต่ต่องวด ให้ต่องวดกับตัวเก่าตัวเดิมก็สามห้าหก ศูนย์สองสามแล้วก็หนึ่งศูนย์ห้า ตัวสุดท้ายนั่นตัวหายาก <laughs> เนาะอันบ่
หายากอยู่ดีล่ะ
หายาก
แต่ว่าจะหายากบ่ได้ซะเลยนี่ล่ะ <laughs>
อืม บ่ได้ เอาตามนี้พี่น้องครับผมคอยโชคกันมาในเรื่องเฮงสุขสุขคน สี่โมงแรงนี่ก็ได้เฮ
เท่เดียวล่ะ
จักไปขี้เป็นหมู่เป็นจา
<laughs> เจ้าถือบ่สั่นบ่หันไง
โอ้ยบ่
อืม
ติ
บ่ถือจักเที่ย
บ่ถือกมาสี่งวดแล้ว
ก็ซ้ำกันละ
เอาไปฝากน้ำเขาไว้หลายหรอ ฝากไว้หลายหรอ
งวดนี้ก็ได้ขึ้นมาในแม่นล่ะเนาะ
เนาะแม่นอยู่ฝากไว้หลายเอาขึ้นมาเนี่ยใคร ตัวตัวหนักๆตัวนี้ หกสาม
อืม
ห้าสามบ่เอา
หาสามข้อยซื้ออยู่
บ่เอา
ข้อยซื้อเลขตัวเก่าข้อยงวดบางหันข้อยซื้อมันบ่ออก
เอาต้านเอาเอาต้านหกสามตัวเดียว
อืม
เอาหกสามตัวเดียวตัวเพราะว่าซุมนี้เขาบ่ให้อยู่แล้ว นี่ชุดนี้เขาบ่ให้ ได้แต่นี่หกสาม ได้แต่หกสามสามหก เพราะว่าหาสามกับกัน
อืม
หาสามกันก็แล้วหกสาม เอาสี่โมงแรงขอให้ท่านผู้ชมโชคๆกันมาเรื่องแห่งสุขสุขคน